เป็นไงทำข้อสอบวันนี้ วิชาอะไรนะลูกอะไรกาญจนบุรี
อืม
อะไรนะกาญจนบุรีอะไร
เอ่อบริษัท
ศึกษา โอ้แล้วมันเป็นแบบเนี้ย <coughs> มันเป็นแนวแบบไหนอะคะ <coughs> คือวิชานี้เขาเขาสอนเขาเรียนยังไง
ก็เนี่ยกาญจนบุรีทั่วไปเรารู้สัตว์ประจำจังหวัดคืออะไร
โอ้เรียนเฉพาะเจาะจงจังหวัดจังหวัดนี้ก็เลยตั้งเป็นวิชานี้ใช่ไหม
อะไรประมาณ ความรู้รอบกาญจนบุรี
อืมที่พ่อถามนี่ไม่ใช่อะไรพ่อจะพ่อไม่เคยได้ยินไงวะ
อือฮึ
<laughs> เคยได้ยิน
ชื่อแปลกชื่อแปลกหน่อยไงเรียน
ใช่เคยได้ยินแต่ภาษาไทยคณิตศาสตร์อังกฤษอันนี้คือวิหลักๆอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าวิชานี้เป็นวิชาเหมือนว่าเขาตั้งขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ อืม ก็มีโอกาสมารับมาส่งลูกสาว เนาะมาสอบ สอบถึงวันไหนลูก
ห้ากับเก้า
เท่าไหร่นะ
ห้าถึงเก้า
วันที่ห้ากันยาถึงวันที่เก้ากันยาใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหมวันสุดท้าย
ใช่
พรุ่งนี้สอบวิชาอะไร
กันดูอันนี้ไม่รู้
อืมเช็คดูที่พ่อ <laughs> แล้วสอบเช้าสอบบ่ายกันไหมเนาะ
ต่อไป
อ๋อสอบตอนบ่ายมันอะไรนะ
หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น
หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นอ๋อครับครับ แล้วเป็นไงข้อแรกวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็
เขาถามว่าไงข้อแรก จำได้ไหม
พอได้
ถามว่าไงลูก
ต้นไม้ประจำจังหวัดอย่างเงี้ยที่พ่อสอนหนูอย่างเงี้ย
อ๋อมีไหม
มี
เออดีเป็นผลดีเลยนะครับพี่น้องนี่ผมเคยคุยกับลูกสาวบอกว่า อ่าต้นไม้ประจำจังหวัดกาญจนบุรีนี่คือต้นอะไรผมพูดอยู่จำได้ว่าสองสามครั้งที่คุยกับน้องนุ่นนะครับ ว่าต้นไม้ชนิดนี้ชื่อนี้คือต้นไม้ประจำจังหวัดกาญจนบุรีต้นไม้ต้นนั้นก็คือต้นขานาง
อ่านะ
โอ้ก็เลยน้องนุ่นก็เลยทำข้อสอบได้เลยข้อนี้
ก็จำได้ข้อเดียว
<laughs> ที่จำได้ข้อนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นความรู้คล้ายๆกับความรู้รอบตัวเนาะวิชานี้แต่ว่าเป็นลักษณะลักษณะเหมือนวิชาของจังหวัดกาญเลย
จำได้ข้อเดียว
อืมก็เดี๋ยว สอบเสร็จนี้ก็กลับบ้านพักผ่อน แล้วตอนเย็นน้องนุ่นเราก็ไปขายของใช่ไหม เย็นมาน้องนุ่นก็ ทำอะไรบ้าง
ก็ไปร้านทำงาน
ที่ที่ร้านทำอะไรบ้างที่ที่บ้านน้องนุ่นพ่อแม่ทำอะไร
ก็ทำขนมเตรียมของออกไปขายขนมอะไรประมาณนี้ต้มของอะไรบ้างแช่ของอะไรบ้าง
อ่า แล้วที่ขายนี่คือขายอะไรขายขนมหวาน
ใช่ขนมหวานกระเพาะปลา
จ้ะขายที่ไหนคะ
รุ่ง
โต้รุ่งที่ไหนลูกโต้รุ่งที่ไหนบอกบอกพิกัดด้วยเผื่อคนที่เขารับชมคลิปเราอ่ะเราต้องบอกให้ทั่วสิคะ
โต้รุ่ง โต้รุ่งเมืองกาญ โต้รุ่งเมืองกาญ
อ๋อตอนนี้อยู่เมืองกาญจนบุรีโต้รุ่ง ชื่อร้านเราชื่อร้านอะไรคะ
ขนมหวานดำเนินกระเพาะปลาจ้า
อ๋อขนมหวานดำเนิน
กระเพาะปลา
อ้าวแล้วแล้วขนมหวานดำเนินนี่ทำไมไม่ขายที่ดำเนินทำไมต้องมาขายเมืองกาญหรือว่าเป็นแค่ชื่อ
มันเป็นชื่อแล้วก
อ๋อ็
แม่เป็นคนดำเนินไง
อ๋อแม่เป็นคนดำเนินสะดวกราชบุรีก็เลยมาตั้งชื่อเป็นชื่อร้านใช่ไหม
ใช่แล้วก็ย้ายมาอยู่เมืองกาญ
จ้ะ <coughs> พอถึงเวลาขายตอนเย็นเริ่มขายตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ห้าโมงหกโมง
อ๋อก็เริ่มขายแล้ว ค่ะแล้ว
เลิก
อ่าน้องนุ่นทำอะไรบ้างไงอยู่ที่ร้านอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาง่ายๆเอาที่ตำตำแหน่งตัวเองที่ว่าทำถนัดที่สุดแล้วตอนเนี้ย
ยืนหน้าร้านมัดถุงตักขนมปกติเหมือนแม่เลย
อืมจ้ะจ้ะ ขนมเราเนี่ยเป็นน้ำขนมแบบไหนลูกขนมแบบ
แค่ ก็
น้ำแข็งใสใช่ไหม
เป็นน้ำแข็งใส
อืมบอก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าที่เราขายเนี่ยคือขนมรู้ว่าขนมแต่ว่าขนมมีเป็นเป็นไงยังไงบ้างลักษณะแบบไหนเนาะ มีเป็นน้ำแข็งใสใช่ไหมลูก
เป็นน้ำแข็งใสก็มีเหมือนเป็นพวกผลไม้ก็มีสับปะรดอะไรอย่างงี้แล้วก็
อืม
รวมมิตรช่องเฉาก๊วยทับทิม มัน เต้าถึงเต้าถึงก็ เหมือนอาหารสุขภาพ
จ้าอ๋อเต้าถึงนี่เป็นอาหารสุขภาพเอาเต้าถึงนี่มันมันใส่อะไรบ้างลูกพอจะจำได้ไหม
จำได้ใส่
เห็นบอกว่ามีหลายอย่างใช่ไหม
ใช่เพิ่มห้าบาทนะ
อ๋อมีเพิ่มห้าบาทด้วย
<laughs> เพิ่มห้าบาท
อ่าน้องนุ่นขายถ้วยละกี่บาทอ่ะ
ถ้า
ปกติเลยขายถ้วยถ้วยกี่บาทคะ
ถ้วยละยี่สิบแต่บางอันก็ ยี่ห้าเต้าถึงเนี่ยยี่ห้ามีข้าวเหนียวก็ยี่ห้า
อ๋อก็คือ
มันแพงไง
ค่ะเต้าก็ปกติยี่สิบบาททีนี้พอเป็นเต้าถึงมันมีหลายอย่างใช่ไหมลูกก็เลยขายยี่สิบห้าอ่ามีอะไรบ้างเต้าถึงอ่ะ
ใช่ มีถั่วแดงถั่วมีมันพุทราแห้วสมหวังก็ได้ถ้ากินเลย
จ้า จ้า
ลูกเดือยถั่วเหลืองแล้วก็สาคู แล้วก็น้ำลำไย
จ้า
แค่นั้น
ใส่น้ำลำไยไม่ใส่น้ำเชื่อม
แล้วแต่ลูกค้าอยากได้หวาน
อยากได้หวานแบบน้ำเชื่อมก็ใส่ได้แต่ว่าหลักๆคือน้ำลำไย
กรอบ น้ำลำไย
อ๋อครับครับ ทีนี้ก็เติมน้ำแข็ง
ใช่
อืมก็มีกระเพาะปลาด้วยที่ร้านอ๋อกระเพาะปลา เห็นบอกว่าร้านเราเนี่ยตั้งขายมาหลายปีแล้วตั้งแต่ กี่ปีแล้วลูกจำได้ไหม
จำไม่ได้
อ่าผมจะตอบให้แทนลูกสาวนะครับเราขายมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับ ก็ตอนนี้ก็เกือบจะสามสิบปีแล้ว นะขายมาเกือบจะสามสิบปี ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเข้ายี่สิบเก้าจะสามสิบปีแล้วล่ะ นะครับ พิกัดก็อย่างที่น้องนุ่นบอกนะครับขายที่โต้รุ่งเมืองกาญ จุดที่เอ่อ
หอนาฬิกา
เป็นจุดเด่นก็คือติดป้อมสหอเนาะ ป้อมสหอในเมืองกาญเลยตู้หอนาฬิกาเลยนะครับถ้าใครที่มาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัด นะครับก็หาง่ายๆนะครับขายตอนโต้รุ่งประมาณหกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับได้กินเลย ขายถึงกี่โมงลูก
ขายถึง ก็ห้าโมงเลิกก็ เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
โอ้เลิกนะครับ ยี่สิบสี่นาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะครับทีนี้ลูกค้าเราเนี่ยที่เข้ามา ที่น้องนุ่นที่พอจะสังเกตได้เข้ามาเขาชอบสั่งอะไรกันคะ
เข้ามาก็ชอบสั่งรวมมิตร
อ๋อรวมมิตร โอ้ชอบกินรวมมิตร
ใช่
อืมลูกค้าชอบกินรวมมิตรนะครับที่ร้าน แล้วทีนี้โควิดระบาดนี่เป็นไงบ้างการค้าการขาย ดีไหม
ก็ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่
drop ลงไปนิดนึง
แต่ก็ อืม
เหนื่อยไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเหนื่อยไหมน้องนุ่นขายแล้วนุ่นต้องมาอดหลับอดนอน
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่สนุก หนูว่าสนุก เหนื่อยแต่สนุก มันดี
ก็พ่อก็จำได้ตอนตอนเล็กๆอ่ะ น้องนุ่นมาช่วยพ่อกับพี่เนยเนี่ยมาช่วยเนาะ ช่วยขายของตัวเล็กๆมาตักกระเพาะปลาจำได้ <laughs> ลูกค้านั่งมองเลยว่าตัวเล็กๆทำไมตักกันได้ <laughs> ทีนี้มันมีผลไหมลูกไหมไปเวลาไปเรียนหนังสือง่วงไหมก็ง่วงอยู่เหมือนกัน
นิดหน่อยแต่ไม่หลับหรอก
อืม แต่สนุก
สนุก
อืมการขายของสนุกเนาะช่วยเหลือพ่อแม่ด้วย
ตอนนี้ก็เรียนอยู่เนาะ ก็ว่าจะ เรียน เรียนจนกว่าจะจบอะ แล้วก็ถ้าแม่พ่อทำไม่ไหวเงี้ย หรือว่าจะออกมาขายอีกก็สั่งไป หาเช่าห้องอะไรนี้
อืม
ขายได้น่าจะได้อยู่
อืมอืม อ๋อก็คือ คืออยากจะทำต่ออยู่ใช่ไหม
ก็อยากทำนะอยากทำ
อ๋อแล้วการเรียนแล้วอาชีพอย่างอื่นก็คง ยังไงหรือว่ายัง
เรียนก็เรียน
อ๋อก็เรียนไว้ด้วยเนาะ เผื่อมีช่องทางโทรศัพท์มือถือนี่มันมีประโยชน์อะไรมากมายนะ โทรศัพท์มือถือที่เราใช้อยู่ในโลก
มีนะ
คือ ข้อดีของเขามีอะไรบ้างอะ
ก็ search หาความรู้ในนี้เลย <laughs> เปิดอยากรู้เลยก็ตอบให้ได้เลยเสมอ
อืม
จะไปไหนก็มี Google Map ไป
จ้ะ หลักๆที่เราจำแบบ ก็คือเราใช้บ่อยที่สุดก็คืออะไร
ใช้บ่อย
ที่เราได้หยิบใช้มันเออ
ใช้หาความรู้เลย ล้วน
อ๋อ
อย่างเช่นข้อสอบที่จะออกนี่ก็หาเหมือนกันแต่หาไม่ได้ห้ามห้ามใช้โทรศัพท์
จ้า
ใช้ได้แค่เครื่องคิดเลข
จ้า
ประมาณนั้น
แต่ว่าเราสามารถเตรียมตัวก่อนได้ใช่ไหมหา
อืม
guideline หาแนวทางข้อสอบวิชานั้น แล้วอย่างส่วนอื่นล่ะลูก
อื่น
เรื่องอื่นที่เรานำไปใช้ได้จากคุณประโยชน์ของมันจากโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ๆอ่าก็ ก็เน้นเน้นเรียนด้วยเพราะว่า ไม่ค่อยไม่ได้ใช้อะไรมากหรอกเพราะว่าก็แอบ ดูเฟซดูไอจีประมาณนี้
อืมโซเชียลท่องโซเชียล
ถ้าเวลาว่าง
อันนี้มันเป็นหลักๆอยู่แล้วเนาะ
ๆใช่
เฟซไลน์อะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ อันดับต้นๆอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าใครก็ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละ
ประมาณนั้นมีแค่นั้น
อย่างสื่อโซเชียลพวกนี้น้องนุ่นชอบดูอะไรบ้างที่สุด
ก็ดู
YouTube
ใช่ YouTube บ้าง TikTok บ้าง
อืมจ้ะจ้ะเขาจำได้ไหมว่าที่เราดูเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยหรือเราดูอะไรที่ผ่านตาเราไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้การเปลี่ยนแปลงของเราดีขึ้นเนี่ย
ก็ก็ดู
เอ่อในแง่ที่ดีอะมันมีมันมีเคสไหนบ้าง
มีเคสไหนบ้างอะ
เออที่ว่าทำทำให้เราเปลี่ยนเหมือนกับว่าเปลี่ยนตัวเองอะ
ดู
จำได้ไหม
อ๋อก็ จำได้บ้างเพราะว่าบางทีก็ดูผ่านผ่านแต่ไม่ได้จำ
อืม นั่นแหละดูผ่านนั่นแหละที่ว่าที่ว่าที่แบบว่าเราเอ๊ะเราทำให้เราเปลี่ยนเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนตัวเองอะไรเงี้ยเราดูจากเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ดูจากสื่อโซเชียลจากคือ YouTube เป็นหลักใช่ไหม แล้วเรื่องเรียนเรื่องอะไรอ่ะ เราก็ไปหาเรื่องทั่วไป
ก็หาทั่วไป
ตอนนี้วัยเท่ากับนุ่นเนี่ยสังเกตดูอย่างเพื่อนเราหรือคนรอบข้างเนี่ยก็ชอบดูชอบอะไรกันชอบดูอะไรกัน
ชอบดูอะไรกัน ดู TikTok ไหม
ฮะอะไรนะ
TikTok ไหม
อะไรนะลูก
TikTok
ชอบดู TikTok ชอบเป็นแนวแบบไหนรู้ไหม TikTok เนี่ย
แนวแบบไหนก็
ที่พอเปิดมาปั๊บแล้วอยากจะดูเลยอะดูจนจบเลยสิบวินาทีหนึ่งนาทีเนี่ย
มาดูแบบ จัด จัดของในบ้านอะไรประมาณนี้ใส่แค่แบบเนี่ยเสียงจัดในบ้านไม่ได้มีเพลงไม่ได้มีอะไรเลย
อ๋อชอบชอบยังไงนะลูกจัดของ
จัดของในบ้านในห้องครัวอะไรประมาณนี้ทำอาหาร
อ๋อ
ไม่ต้องใช้เสียงไม่ต้องใช้อะไรใช้แค่
คือไม่มีเพลง
ไม่มีเพลง
ก็คือ ไม่รู้ล่ะเป็นคลิปที่แบบว่าเป็นการจัดของในบ้าน เออพ่อก็ไม่รู้นะเนี่ยค่ะพ่ออยู่ใกล้ๆนุ่นพ่อยังไม่รู้ว่านุ่นชอบดูเรื่องพวกเนี้ย ใน TikTok ใช่ไหมลูก
ใช่
เออเว้ย เนี่ยพ่อเพิ่งจะรู้จากปากนุ่นนะเนี่ยถ้านุ่นไม่พูดพ่อเลยไม่รู้เลย อ๋อการจัดของจัดห้องนอนห้องรับแขกอะไรแบบนี้เหรอลูก
อืม
คือหลักๆคือการจัดบ้านนั่นแหละ
จัดบ้านบ้างมีมีทำอาหารอะไรประมาณเนี้ย
โอ้แต่ว่าห้ามมี เสียงเพลงห้ามมี sound อะไรเลย
แล้วแต่เขาจะ
ก็คือเอาเอาแบบหลักๆคือเอาเสียงที่เขาจัดเลย
เสียงให้เขาจัดก็ได้แล้วแต่เขาจะใส่
เอา sound เดิมๆเลยเนาะโอ้เป็นแบบนั้น เออพ่อก็เพิ่งจะรู้จากนุ่นนะคะ
อืม
เพราะปกติพ่อเห็นแล้วจะชอบดูเพลงอะไรกันแล้วก็ทำตลกตะแลงกันนะ ที่ที่ที่คนส่วนใหญ่หรือวัยรุ่นเด็กๆเขาจะชอบดูกันนะ อืมก็ได้พวกเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยดูดูตัวอย่างนะครับพี่น้องครับนี่เป็นแบบเนี้ยตอนนี้กำลังทำกับข้าวใช่ไหม
อันนี้เตรียม
อ๋อเขาใส่
เหมือน ใส่เนี่ย
ของในโหล
ใช้ผงซักฟอกอะผงซักฟอก
อืมอืม
แล้วก็เนี่ยคนเฟรกอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเตรียมของ
เขาเขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกอะไรแบบเนี้ยชื่อคลิปชื่ออะไรมันนะเขาเรียกแบบไหนเขาตั้งยังไงเขาชื่ออะไร
ก็จัดของทั่วไปในบ้าน
ถ้าเป็นภาษาไทยใช่ไหม
อืมเหมือนจัดของจัดในครัวอะไรประมาณนี้
คลิปพวกนี้คนส่วนใหญ่เป็นของของบ้านเราใช่ไหม
อันนี้ของแบบต่างประเทศ
ต่างประเทศ อ๋อก็นั่นน่ะสิพ่อถึงได้ถามนุ่นว่าเอ่อชื่อคลิปมันน่ะ เขาติดแฮชแท็กเขาเรียกอะไรที่แบบติดแฮชแท็กเลยอ่ะ
ก็จัดของครัวในบ้านอะไรประมาณนี้
ภาษาอังกฤษมีไหมจำได้ไหม ที่แบบเราอ่านออกแล้วแบบมันมันฮิตเลยอ่ะ
อืม ก็เรียกง่ายๆจัดของในครัวในบ้านแค่นั้นเราจะขึ้นมา
อืมแต่ว่าภาษาอังกฤษไม่รู้เหมือนกัน
อืมภาษาอังกฤษมันจริง
อ๋อน้องนุ่นชอบแบบนั้นใน TikTok เนาะเป็นคลิปของการจัดของ ในบ้าน คือหลักๆก็ไม่ต้องมันต้องใส่ sound เพลงเลยหนุนนุ่นจะชอบแบบเดิมๆเลย
แล้ว อืมมาแล้วแต่ แล้วแต่เขาจะใส่มาไม่ใส่มาแต่
แต่คือหลักๆเราไม่ชอบอยู่แล้ว ไม่ใช่เออ
ไม่ ฟังสดๆเลยเลย
ฟังสดๆมันจะน่าน่าชมน่าดูกว่า เออก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจนะครับ สำหรับนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เป็นขับนะครับที่ เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาชมคลิป เล่าเรื่องนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ผมพูดคุย เรื่องหลายอย่างนะครับตั้งแต่ ก็คือมีโอกาสได้มารับมาส่งลูกในตอนนี้กำลังสอบอยู่นะครับก็เลยมีโอกาสได้คุยกับลูกแล้วก็เป็นการทำคลิปไปด้วยเป็นการเล่าเรื่องเป็นการ นะครับ
ไม่รู้
คุย สอบถามกันสำหรับเรื่องระหว่างวัยด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี เป็นครับขอจงมีความสุขและ สวัสดีครับพี่น้องครับน้องนุ่นสวัสดีครับ สวัสดีครับ